สำบายดีพี่น้อง Hello 大家好 Hello everybody สำบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนจ้า มาเด้อจ้าวันนี้จะมากินวันนี้จะมาถอดไพ่ดูดวงด้วย ว่าพรุ่งนี้จะมีลอตเตอรี่จะมีโชคมีลาภไหมพรุ่งนี้มีลอตเตอรี่จ้ะ จะมากินก่อน ขอกินก่อนเด้อ ขอกินก่อนจ้ะ เพราะว่าหิวไส้กรอกอีสานเด้อจ้าอืมอร่อย Today I have Isan sausage, sour sausage, spicy, with the east with the chili. ไส้กรอกอีสานจ้ามาเด้อพรุ่งนี้มีลอตเตอรี่จะถอดไพ่ดูดวง มีเคล็ดลับสำหรับคนที่อยากถูกหวยนะ มีเคล็ดลับมาบอกพิเศษ เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับให้ขอขอกินก่อน อากาศร้อนร้อนแอร์บ้านฉันนะเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ปิด今日食呢個泰國อีสาน北北邊嗰啲誒嗰啲誒酸腸，最好食啊，好好食啊！ไส้กรอกอีสานอร่อยมาก มีเคล็ดลับมาบอก สำหรับคนที่อยากถูกหวยนะ ขอกินก่อน หิว ไปเอาพัดลมก่อน ร้อน โหยิดอ่ะ ค่อยๆฟงสินสิน 開咗冷氣仲唔夠啊，仲加啲風扇啊，唔夠涼啊啲冷氣。辣椒啊，就咁食啊。送啲菜。เคล็ดลับพิเศษนะ ให้ทำประจำทุกสองเดือน อืม เห็นผล ช่วงนี้ก็จะมีคนอยู่ต่างประเทศกลับเมืองไทยเยอะนะ เดือนเนี้ย ทางที่ดีเดือนสิบเนี่ย เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดกลับ จะดีที่สุด เพราะว่าอากาศไม่ค่อยร้อนนะ เพราะว่าอยู่ก็เสือเงยไทยเกาะหวานแล้วสับหยุดสับแล้วหยุดเฮยแล้วจะงามกันล่ะ ที่นี่หมูกำหยิดอ่ะ วันนี้ไม่ได้กินข้าว ก็แบบหมูเสือกฝานนะก็แบบ 食完咧就占卜俾大家睇下，聽日有六合彩睇自己有冇運氣，จะรู้ว่าพรุ่งนี้มีลอตเตอรี่จะถูกหวยไหม จะมีโชคมีลาภไหม หวยไทยฉันไม่ได้ซื้อฉันไม่ได้เล่น อยู่บ้านก็ร้อนร้อนทั้งที่เปิดแอร์ แอร์ก็เอาไม่อยู่ เปิดพัดลมก็แล้ว น้ำชา กินน้ำชา ไส้กรอกอีสาน แซ่บอยู่เด้อล่ะ ถ้าใครอยากมีโชคมีลาภ เขาบอกว่าดวงดวงซวยนะ สำหรับคนดวงซวยเลยล่ะ ทำยังไงก็แล้วทำยังไงก็แล้วมีวิธี เคล็ดลับพิเศษ อะไรที่มันไม่ดี อ่าขอให้มันผ่านไป มีวิธีวิธีวิธีหนึ่งที่ว่าจะแก้ได้นะแก้เคล็ดนะ คือว่า มีวิธี จะทำให้โชคลาภมมีโชคและมีลาภจะทำให้ดวงดีคือวิธีการโกนหมอยจ้ะ โกนหมอย สองเดือนโกนครั้งหนึ่งให้โกนสามหน ให้โกนสามหนรับรองมีโชคมีลาภแน่ ไอ้ที่ไม่ดีก็จะได้ไปซะอืมไอ้ที่ดีๆจะได้ผ่านมาอืม สำหรับคนที่ไม่เคยโกนเลยอะนะลองดูนะลองดูนะ สำหรับฉันเองนะฉันโกนสองเดือนหนหนึ่ง สองเดือนฉันก็โกนแล้วเออ มันจะได้ดวงดี เอาอีหลีตัว <laughs> อะไรที่มันไม่ดีอ่ะมันจะได้ผ่านไป เขาบอกให้โกน โกนแล้วอะไรมันจะได้ดีขึ้น มันเป็นเคล็ดลับแบบลับพิเศษนะเคล็ดลับแบบลับพิเศษ ที่ไม่ค่อยมีใครสนใจ เคล็ดลับนี้ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ มาถอดไพ่ดูดวง ฉันเพิ่งโกนไปแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันเพิ่งโกนไปเมื่อวานนี้ ทีนี้จะมาถอดไพ่ดูดวง พรุ่งนี้จะมีโชคมีลาภไหม ก่อนอื่นจะมาเลือกไพ่ก่อน จิ้มปกสินะ เป็นไงแล้วเราขับช้อยไทยจิเกยโมวันเทละ เที่ยวที่แล้วถูกสามตัว เที่ยวที่แล้วฉันมีโชคลาภเล็กมีลาภเล็ก ก็เลยถูกไปสามตัว ได้ทุนคืน เลือกไพ่ก่อน อันนี้จะมาถอดไพ่มอนนะ เป็นไพ่มอน มาล้างไพ่ก่อน จะมาดูดวงว่าตัวเองจะมีโชคมีลาภไปพรุ่งนี้ ก็ฝันดีเหมือนกันนะ ฉันฝันฉันฝันดีเหมือนกัน มาสับไพ่ ขอตั้งสมาธิแป๊บหนึ่ง มาตัดไพ่ เลือกไพ่หนึ่งใบ สำหรับกบหน้า โอเคใบไหนล่ะ เอาใบนี้แล้วกัน โอเค มาดูกันมาดูมาดู จะมีโชคมีลาภไหม อ่าเลือกไพ่สามใบ โอเค เลือกแล้วนะ ไพ่โชคลาภก็จะออกไปหมดแล้วน่ะ โอ้มีคนคิดทอดค่อย มีญาติผู้ผู้ใหญ่คิดถึง มีญาติผู้ใหญ่จะเป็นพ่อแม่พี่น้องอะไรคิดถึงอะนะ จะได้รับข่าวในเร็วๆเนี้ยจะได้รับข่าว มีคนคิดถึงเรา อ่าก็ไม่พ้นญาติไม่พ้นเจ้าที่เจ้าทางคือเก่ามีคนพูดถึง พูดถึงการเดินทาง โอ้ย ตัวผู้ชายผิวผิวอ่าท้วมๆ กบหน้าจะได้เจอในเร็ววันนี้แหละ จะได้พูดคุยกับผู้ชายคนนี้ อาจอาจจะได้ทะเลาะกันหรือว่าอาจจะมีการพูดคุย จะมีพูดกันเจอผู้ชายคนนี้จะมีพูดคุย ไม่มีโชคไม่มีลาภจ้า ไม่มีโชคจ้าไม่มีโชคเด้อ ไม่มีโชคลาภก็ไม่มีโอ้ย เป็นตาเบื่อเป็นตาเซ็งแท้ โชคลาภไม่มีเลย เจ้าประคุณเอ้ยโลกชาไอโชคลาภไปอยู่ที่ไหนเนาะขอมาอยู่กับเนื้อกับตัวทีเถอะโชคลาภ กินน้ำก่อน วันนี้มาทักทายยามแลงเลยจ้าเพื่อจะได้ไม่เครียดกันเลยจ้าอืมพยายามอย่าเครียดนะ ถ้าใครที่มีปัญหาอยู่ก็ พยายามแก้ปัญหาก็นะคะปัญหามีก็ก็แก้เข้าจ้ามีทางออกอยู่ด้วยจ้า สำหรับคนที่คิดสั้นก็อย่าคิดสั้นละกันนะ ดูให้ ไตร่ตรองให้ดีจะคิดสั้นจะคิดอะไรก็คิดให้ดีๆ บางคนคิดสั้นบางคนเครียดบางคนเป็นโรคซึมเศร้า อย่าซึมเศร้าเด้อจ้ามาดูกบน้อยนี่จ้า <laughs> บางคนเป็นโรคซึมเศร้าบางคนอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหนเลย ก็จะเป็นอีกโรคหนึ่งโรคไม่อยากออกข้างนอก โรคไม่อยากออกข้างนอกไม่อยากเจอผู้คน โรคไม่อยากสังสรรค์เขาเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าอยากอยู่กับตัวเอง อาอยู่กับตัวเองอยู่กับในบ้านไม่อยากออกไปไหนไม่อยากสุงสิงกับใคร อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ พยายามหาอะไรที่มันเป็นอะไรที่บันเทิงทำให้ตัวเองสบายใจ อาจจะมีโทรศัพท์เราอาจจะดูอ่าดูเฟซดูอ่ายูทูบยูดูอะไรก็ได้ที่มันดูหรือว่าดูข่าวดูอะไรก็ได้ให้มันเป็นอะไรที่สร้างสรรค์ให้มันเป็นอะไรที่แบบว่าทำแล้วตัวเองแบบมีความสุข บางคนสำหรับบางคนนะนะที่เป็นโรคซึมเศร้าอะนะ อืม กลัวตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกันแต่ไม่น่าจะเป็นนะ <laughs> เพราะฉันก็มีความสุขดี <laughs> เอ้ยสำหรับคนที่มีปัญหาก็พยายามแก้ปัญหาด้วยจ้า ปัญหามันมีมันมีทางออกเราสร้างเองแล้วก็แก้เองได้จ้ะสำหรับปัญหาคนอื่นเราอย่าไปยุ่งเกี่ยวแล้วกัน ปัญหาของคนอื่นเราอย่าไปยุ่งไปเกี่ยว เออ ไม่ใช่เรื่องของเรา อย่าไปอย่าไปรบกวน อย่าไปสุงสิง อย่าไปวุ่นวาย อย่าไปวุ่นวายกับชีวิตคนอื่น เอาชีวิตของเราให้รอดซะก่อน ชีวิต ทุกวันเนี่ยให้มันผ่านไปวันๆเนี่ย ทำให้ชีวิตให้มันผ่านไปวันๆแต่ละวันเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยทำชีวิตให้มันดีขึ้น ชีวิตให้มันทำให้มันมีความสุข ตัวเองมีความสุขอ่ากินอร่อย กินข้าวอร่อยนอนหลับดี แค่นี้ก็โอเคละ โรคภัยไม่มีก็โอเคแล้วนะจ๊ะ จ้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสำหรับคนที่รับชมอ่าเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยจ้าสำหรับคนที่โอ้ยไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะสำหรับคนที่ subscribe ให้กบน้อยนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ยังคงเดิมอยู่เหมือนเก่าเหมือนเก่านะคะ <laughs> ยังไม่ไปไหนเลยยังอยู่เป็นเพื่อนกันจ้าเราอยู่เป็นเพื่อนกันตลอดไปนะคะ โอเคจ้า ไปแล้วจ้าโอกาสหน้าก็เจอกันใหม่ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย